หนุ่มญี่ปุ่นซึ้งใจหลังคนไทยให้ติดรถกลับกรุงเทพ สวัสดีครับ วันนี้แอดได้นำเรื่องราวสุดประทับใจของ TJ และ T หนุ่มญี่ปุ่น2คนที่ทำ challenge โบกรถคนไทย ขอกลับกรุงเทพมาฝากคุณผู้ชมนะครับ เรื่องนี้มันได้สร้างความประทับใจให้กับทั้งสองคนเป็นอย่างมาก แต่ก่อนไปรับชมแอดต้องขอขอบคุณข้อมูลจากต้นทางด้วยนะครับ TJ และ T ทั้งสองอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดภาคใต้ของประเทศไทย ทั้งสองได้ตกลงกันว่าจะทำ challenge ทดสอบน้ำใจของคนไทย โดยการยืนโบกรถข้างถนนขอติดรถกลับกรุงเทพมหานคร ว่าจะมีคนไทยใจดีคนไหนยอมให้พวกเขาติดรถกลับไปด้วยบ้างไหม TJ ได้ทำการใช้กล่องทำป้ายถือและเขียนคำว่าอยากไปกทมเป็นภาษาไทย ลงไปในป้ายเพื่อใช้โบกขอความช่วยเหลือ จากนั้นทั้งสองก็เดินทางมาที่ถนน TJ ทำการยืนโบกป้ายอยู่ข้างทาง รถหลายคันขับผ่านไป บางคนชะลอดูแต่ก็ขับผ่าน เวลาผ่านไปประมาณ 30 นาที ที่รู้สึกว่าป้ายของ TJ มองไม่ชัด เขาจัดการเขียนให้มันดูชัดขึ้น และยืนโบกใหม่อีกครั้ง เวลาผ่านไปไม่นานจู่ๆก็มีรถคันหนึ่งชะลอรถ และจอดถาม TJ ว่าเขาจะไปกรุงเทพจริงๆไหม พอ TJ บอกว่าเขาต้องการไปที่กรุงเทพจริงๆ เจ้าของรถก็ชวนให้เขาติดรถกลับกรุงเทพด้วยกัน TJ และทีดีใจมาก เขารีบขอบคุณเจ้าของรถทันที TJ บอกว่าวันนี้เขาสองคนโชคดีมากๆ มันเร็วมาก เขายืนโบกรถอยู่ที่นี่ประมาณ 40 นาทีเท่านั้น แล้วเขาก็ได้รถกลับเลย TJ และทีแนะนำตัวกับเจ้าของรถ ทำให้ TJ รู้ว่าเจ้าของรถชื่อคุณท็อป อายุ 31 ปี ซึ่งอายุเท่ากับ TJ คุณท็อปบอกว่าเขาเพิ่งกลับจากตั้งแคมป์กับน้องๆที่ทำงานและต้องกลับกรุงเทพวันนี้ คุณท็อปบอกว่าทีแรกเขาเห็นป้ายว่าอยากไปกทม แต่ตอนนั้นเขาขับรถเลนใน เขาเลยขับตรงไปเพื่อกลับรถและวนมาใหม่เพื่อถามให้แน่ใจว่าต้องการไปที่กรุงเทพจริงๆไหม การที่ได้เพื่อนร่วมทางนั่งรถกลับด้วยในการขับรถระยะทางไกล ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะเขาจะได้ไม่เหงาระหว่างทางและถือว่าได้ช่วยเหลือคุณทีเจกับคุณทีด้วย คุณท็อปยังบอกต่ออีกว่า ครั้งหนึ่งตอนที่เขาเองยังไม่มีรถเป็นของตัวเอง เขาก็เคยโบกรถแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งเขาเข้าใจความลำบากนี้ดี พอตอนนี้เขามีรถเป็นของตัวเองแล้ว เขาเลยอยากทำแบบนี้บ้างเพื่อเป็นการตอบแทนสิ่งดีๆที่เขาเคยได้รับมา การได้ช่วยเหลือคนที่กำลังลำบาก มันเป็นความสุขทางใจเล็กๆ ตั้งแต่ที่เขามีรถเป็นของตัวเองเขาทำแบบนี้มาโดยตลอด การได้พบกับ TJ และ T ในวันนี้ก็ถือเป็นความโชคดี และเป็นโชคชะตาที่ทำให้ได้เจอกัน พอ TJ และ T ได้ฟังแบบนี้ พวกเขาก็ซึ้งในน้ำใจของคุณท็อปมากขึ้นไปอีก ที่คุณท็อปจิตใจดีขนาดนี้ เมื่อถึงปลายทางที่รามคำแหง TJ และ T ได้ขอบคุณที่คุณท็อปได้ให้พวกเขาติดรถกลับกรุงเทพในวันนี้ และ TJ ยังได้บอกอีกว่า ระหว่างทางเขาได้คุยกับคุณท็อปหลายเรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตการทำงานและเรื่องครอบครัว มันเป็นการพบกันที่ดีมาก challenge นี้มันทำให้เขาได้เพื่อนเพิ่มอีกคน ซึ่งมันดีมากจริงๆ จากนี้เรามาดูความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นที่แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้กันบ้างนะครับ ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่จะชื่นชมในน้ำใจของคนไทย และคุณท็อปว่าเขาเป็นคนดีเอามากๆ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ขอบคุณน้ำใจคนไทย ฉันคิดว่าการสื่อสารด้วยภาษาไทยนั้นยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า คนไทยใจดีมากเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วตอนที่ฉันหลงทางในกรุงเทพ ไม่รู้จะทำอย่างไรมีคนช่วยฉันเอาไว้ ตอนนั้นฉันพูดภาษาไทยไม่ได้เลย แต่พวกเขาใจดีกับฉันมาก ฉันจะไม่ลืมความเมตตานี้ ตอนนี้ฉันพูดภาษาไทยได้นิดหน่อยแล้ว และฉันจะตอบแทนคุณอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ฉันประทับใจมากกับวิดีโอที่ยอดเยี่ยมนี้ คนที่ไม่รู้จักประเทศไทยก็มองว่าประเทศไทยไม่ดีเป็นพวกขี้โกง แต่ฉันคิดว่าคนที่ชอบประเทศไทยจะยิ่งรักประเทศไทยมากขึ้นไปอีก เมื่อได้สัมผัสกับน้ำใจของคนไทย นี่อาจเป็นเพราะฉันชอบประเทศไทยเหมือนนกกับไข่อะไรเกิดก่อน ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ทุกปีฉันเดินทางไปที่ประเทศไทยคนเดียวและมักจะพบเจอเรื่องราวดีๆ คนไทยน่ารักจริงๆ ฉันน้ำตาไหลเมื่อได้เห็นวิดีโอ ฉันจะเดินทางไปอีกครั้งในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าฉันประทับใจ นี่กลายเป็นวิดีโอที่ดีเพราะถือว่าคนไทยดีๆก็มีเยอะ คงจะดีไม่น้อยถ้ามิตรภาพระหว่างทีเจกับท็อปยังคงอยู่ต่อไป ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าคุณท็อปเป็นคนดีจนน้ำตาซึมจริงๆ ถ้าคนญี่ปุ่นไม่ใจดีกับฝรั่งเราโดนแน่ๆ และขอให้โลกสงบสุข ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเป็นวิดีโอที่ซึ้งกินใจขนาดนี้ และดวงตาของฉันก็ชุ่มชื้นขึ้น ประทับใจในความงดงามของจิตใจของคุณท็อป ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบุคคลนี้จะมีชีวิตที่มีความสุขในอนาคต ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ประทับใจในน้ำใจของคนไทย บทสนทนาของคุณท็อปเปี่ยมไปด้วยความเมตตา และฉันคิดว่าคู่ของทีเจและทีดีที่สุด ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าน้ำใจคนไทยคำพูดที่ใจดีและห่วงใยของคุณท็อปประเทศไทยคือดินแดนแห่งรอยยิ้ม ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าหัวใจของคนไทยคือสิ่งที่ทำให้เรารักประเทศไทยมันเป็นการแลกเปลี่ยนที่ดีความคิดเห็นต่อไปบอกว่านายท็อปเป็นคนดีฉันก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันดังนั้นมันจึงดีที่ฉันคิดว่าสักวันหนึ่งฉันจะตอบแทนบุญคุณ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าคุณท็อปใจดีประเทศไทยฟังดูดีมากฉันแทบรอให้ถึงสิ้นปีไม่ไหวแล้วอยากไปเที่ยวประเทศไทยให้เร็วที่สุด ความคิดเห็นต่อไปบอกว่านายท็อปนายเป็นคนดีมากฉันตกหลุมรักประเทศไทยอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าคุณท็อปเป็นคนดีจนแทบร้องไห้ขับไปกลับรถแล้วกลับมาใหม่ไม่ง่ายเลย ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าดีจริงๆค่ะช่วยบอกต่อๆกันไปว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีคนดีๆแบบคุณเยอะๆความคิดเห็นต่อไปบอกว่าฉันรู้สึกได้ถึงน้ำใจของคนไทยฉันเคยนั่งรถโบกไปศาลเจ้าฟุกุโอกะด้วยยามลำบากคือความร่วมมือไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหน ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าคุณท็อปอบอุ่นจังประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีที่สุดฉันจะไปที่นั่นอีกครั้งในปีนี้แต่ฉันอดไม่ได้ที่จะตั้งตารอว้าวภาษาไทยของคุณดีเกินไป ความคิดเห็นต่อไปบอกว่านี่คือรากฐานของความรักที่มีต่อประเทศไทยของฉันและฉันกำลังวางแผนจะเดินทางมาประเทศไทยในปีหน้า ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆและเป็นการพบกันที่วิเศษมากคุณท็อปเป็นคนดีมีรอยยิ้มและวิธีคิดที่มีเสน่ห์บางครั้งการเผชิญหน้าเช่นนี้อาจคงอยู่ไปตลอดชีวิต ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าชอบฉันสัมผัสได้ถึงความใจดีและความหลงไหลของคุณท็อปซังและฉันตกหลุมรักเขานี่เป็นวิดีโอที่ดีอย่างคาดไม่ถึงฉันอยากเห็นบางสิ่งที่มีท็อปซังคนที่ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าประเทศไทยดีที่สุดฉันเริ่มเดินทางไปสมุย พะงันและพีพีคราวหน้าฉันอยากไปเที่ยวหัวหินจังมันสนุกเสมอที่จะอยู่ในป่าตองถึงกัวลาลัมเปอร์ระหว่างทางกลับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เกิดจากน้ำใจของคนไทยที่มีต่อเพื่อนร่วมโลก แม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ตามคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ